ค่ะวันนี้เราก็มาต่อกันที่กรณีศึกษาความฉลาดรู้ทางดิจิทัลนะคะซึ่งประเด็นที่เราจะพูดคุยกันเป็นเรื่องของการหลอกลวงคุกคามหรือว่าการถูกล่อลวงผ่านสื่อโซเชียลโดยมิจฉาชีพนะคะเราจะเห็นประเด็นนี้กันเยอะมากบนข่าวสื่อโซเชียลต่างๆนะคะอาจารย์วันนี้เราจะคุยเรื่องประเด็นของมิจฉาชีพที่มาในรูปแบบใหม่ๆก็ต้องยอมรับว่ามิจฉาชีพเหล่านี้เนี่ย พยายามที่จะทันเทคโนโลยีอย่างสูงมากอย่างเช่น กรณีที่เราเห็นข่าวทั่วไปเลยก็คือว่าการเลียนแบบเสียง ใช้ปัญญาประดิษฐ์ปลอมตัวเป็นเจ้าของของบัญชี Account โทรไปเรียกค่าไถ่กับผู้ปกครองกรณีที่ล่าสุดที่เกิดขึ้นเลยก็คือว่านักศึกษาเนี่ยถูกหลอกผ่านมิจฉาชีพนะคะหรือว่าโทรมาจาก กรมตำรวจบ้างหรือว่าหน่วยงานราชการบ้างว่าเออเราเนี่ยมีพัสดุผิดกฎหมายนะอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องโอนเงินเพื่อที่จะตรวจสอบว่าเออเราไม่ใช่ไม่ใช่เขาเรียกว่าไม่ใช่ผู้กระทำผิดอ่าแล้วก็เลียนแบบเสียงเจ้าตัวแล้วโทรไปหาผู้ปกครองว่าเนี่ย นักศึกษาถูก เรียกค่าไถ่นะอ่าผู้ปกครองหลงเชื่อก็เริ่มที่จะ กังวลแล้วก็ตกใจนะคะก็เป็นกรณีกรณีว่าถูกมิจฉาชีพเหล่านี้ใช้เทคโนโลยีเช่นการเลียนแบบเสียงหรือว่าเทคโนโลยีต่างๆที่เข้ามาหลอกลวงให้หลงเชื่อว่ามีเคสต่างๆเยอะแยะอยากให้อาจารย์ช่วยอธิบายเรื่องของเทคโนโลยีเหล่านี้หน่อยค่ะว่ามันมีอะไรบ้างที่เราต้องระวังหรือว่ามันมีอะไรบ้างที่มันต้องทำความเข้าใจในประเด็นนี้ค่ะ
เนาะที่เราเห็นเมื่อกี้ที่กล่าวมาเรื่องการการเลียนแบบเสียงใช่ไหมคะเหมือนมิจฉาชีพจะใช้ระบบเหมือน voice over voice over ไอ พี นะคะเลียนแบบเสียงให้เหมือนกับว่าเสียงสนทนาอ่าก็เรียกปลายสายเหมือนว่าต้นต้นสายนั้นเป็นเสียงของของลูกหลานเราจริงๆนะคะ จนแบบว่าเราหลงเชื่ออ่าแล้วในลักษณะของการโทรติดต่อเนี่ยจะเป็นในลักษณะของการสุ่ม สุ่มโทรอาจจะโดนใคร ไม่รู้ไปลงที่ใครนะคะแต่ว่าอย่างที่บอกว่าก็มีในส่วนของการกล่าวอ้างอาจจะมาจากไปรษณีย์ไทยที่เคยอันนี้ตัวเองเคยประสบพบเจอด้วยตัวเองนะคะก็จะอาจจะมา
ประสบการณ์ ค่ะ
ไปรษณีย์ไทยบ้างหรือจากธนาคารต่างๆบ้างว่าเรายังค้างชำระค่านู่นนะคะอาจจะเป็นหนี้สินต่างๆอ่ะแต่ถ้าเราเอาจริงๆว่าการหลอกลวงเหล่านี้ถ้าเรามีสติเราตั้งสติดีๆแล้วเราพิจารณาคำพูดที่เขาพูดมาจะรู้เลยว่าบางบางอย่างเนี่ยไม่ได้เป็นก็เลยไม่ได้เป็นข้อมูลที่เป็นจริงนะคะน่าจะเดาได้ว่าอาจจะเป็นมิจฉาชีพ
ทีนี้เราอาจจะต้องมีแนวทางวิธีการป้องกันรับมือว่าถ้าเราเกิดขึ้นกับเราใช่ไหมคะเราจะมีวิธีการป้องกันอย่างไรเพราะเราคงหลีกเลี่ยงไม่ได้ว่าไม่รู้ว่าจะโดนกับตัวหรือเปล่าใช่ไหมคะเราจะเน้นย้ำว่าวิธีการป้องกันจากมิจฉาชีพเหล่านี้เนี่ยเราควรที่จะรับมืออย่างไรหรือว่ามีวิธีการป้องกันอย่างไรนะคะซึ่งกรณีนี้เนี่ยขั้นตอนแรกเลยข้อที่หนึ่งเลยเราต้องสังเกตเบอร์โทรที่โทรเข้ามาก่อนว่ามันเป็นเบอร์แปลกหรือเปล่ามันมีเครื่องหมายอะไรที่มันแปลกๆ
อ่า ใช่ที่ถ้าเอาจริงๆว่าถ้าเราลองสังเกตเบอร์โทรที่ที่โทรเข้ามาอาจจะมีทั้งลักษณะเหมือนเป็นเบอร์โทรอ่าอะไรมีเครื่องหมายบวกนำหน้าเช่นพวกบวกหกเก้าเจ็ดบวกหกเก้าแปดถ้าสังเกตดีๆอาจจะเป็นเหมือนเบอร์โทรที่โทรมาจากโปรแกรมอะไรสักอย่างหนึ่งที่มีการแรนดอมอ่ะนะคะ สุ่มโทรเข้ามานะคะ
ซึ่งมันไม่ใช่เบอร์ปกติที่ใน
ใช่เป็นเบอร์แปลก
ในประเทศเราที่เราใช้ใช่ไหมคะ
ใช่แต่แต่ถามว่าเบอร์ปกติมีไหมเบอร์ปกติก็มีเหมือนกันนะคะถ้าในเบอร์ปกติเนี่ยเราไม่แน่ใจเดี๋ยวนี้เราก็ผวาผวาไปแล้วเนาะเวลาเบอร์เหล่านี้โทรมาแต่ว่าถ้าพอเราลองรับสายเนี่ยการสนทนาเนี่ยมันจะบอกเราได้ว่าเอ๊ะเริ่มไม่ใช่ละเริ่มจะเป็นมิจฉาชีพหรือว่าเป็นแก๊ง call center หรือเปล่า
แสดงว่าข้อที่สองเราต้องสังเกต ปลายสายว่ามีคำสนทนาอะไรที่มันแปลกๆด้วยใช่ไหมคะเช่นคำถามที่ถามเกี่ยวกับ อ่าข้อมูลส่วนตัวชื่อเบอร์โทรอ่าชื่อที่อยู่ เลขบัตรประชาประจำตัวประชาชนใช่ไหมคะแล้วก็
ใช่
อาจจะมีลักษณะเหมือนเป็นข้อความอัตโนมัติ อันนี้วิธีการสังเกตข้อที่สองนะคะส่วนข้อที่สามเนี่ยเราอาจจะสังเกตว่า หากมิจฉาชีพเนี่ยข่มขู่ว่าเรากระทำผิดเนี่ยเราจะต้องทำอย่างไรว่า ขั้นตอนแรกเลยว่าเออเราเนี่ยเป็นผู้ส่งของผิดกฎหมายนะวิธีการแรกเราต้องเอ๊ะฉันใช่เหรออะไรเงี้ยต้องรู้จักสังเกตความผิดปกติแล้วเราอาจจะแจ้งความกับตำรวจไว้ก่อนก็ดีใช่ไหมคะ
เอาจริงๆถ้าเราสังเกตเนี่ยถ้าข้อมูลเหล่านี้ถ้าเราไม่ได้เป็นผู้กระทำเองเราจะรู้โดยตรงอยู่แล้วว่าข้อมูลเหล่านี้น่าจะเป็นเท็จเพราะฉะนั้นบางคนก็อาจจะไม่เสียเวลาในการพูดคุยแต่บางคนก็ยอมเสียเวลาเพื่อเก็บข้อมูลในระหว่างการสนทนานะคะก็จะมีเกิดขึ้นเหมือนกันถามว่าข้อมูลเหล่านี้เวลาเราจัดเก็บข้อมูลจากการสนทนาตรงนี้
ค่ะ
ควรจะมีการแจ้งต่อ นะคะแจ้งต่อไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือว่า ไปยังสถานถ้ามันเป็นข้อมูลที่เหมือนข่มขู่เราก็ควรจะมีการแจ้งความ กับ ตำรวจเอาไว้บันทึกประจำวันอะไรเหล่านี้เอาไว้เพื่อป้องกันนะคะป้อง
ป้องกันตัวเราเองด้วยค่ะ
ป้องกันตัวเราเอง
ประเด็นข้อที่สี่นะคะเราต้องดูว่าหากมิจฉาชีพเนี่ยให้เราโอนเงินเราต้องสังเกตว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์พวกนี้เขามีบัญชีธนาคารที่มันเป็นลักษณะ มันเหมือนกล่าวอ้างอะกล่าวอ้างว่าโอนเงินมาบัญชีนี้นะซึ่งมันดูผิดปกติเราต้องสังเกตจากการพูดคุยจากการให้โอนเงินจาก บัญชีธนาคารว่าตรวจสอบได้ไหมเราอาจจะเอาข้อมูลนั้นไปตรวจสอบกับ ธนาคารโดยตรงเลยก็ได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ถ้ามีในกรณีของการอ้างอิงจากธนาคารเนี่ย ถ้าไม่ให้โดนหลอกก็คืออาจจะต้องเขาเรียกโทรไปสอบถามกับธนาคารต้นสังกัดของเราก่อนอ่ะนะเช่นถ้าเรามีบัญชีของธนาคารกรุงไทยนะคะธนาคารไทยพาณิชย์อ่ะอะไรเหล่านี้ถ้าไม่แน่ใจก็อาจจะโทรไปสอบถามก่อนว่ามีเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นไหมหรือต้องเนี่ยมีพนักงานโทรมาขอข้อมูลเพิ่มเติมในเรื่องเหล่านี้ ไม่ทราบว่าเป็นนโยบายของทางธนาคารหรือเปล่านะคะก่อนที่จะทำการโอนเงิน ไปนะคะเราสามารถที่จะเช็คข้อมูลเหล่านี้ก่อนได้ค่ะ
เช็คให้ดี แล้วเราสามารถดาวน์โหลดพวกโปรแกรมอะไรมาตรวจสอบได้ไหมคะมันสามารถสแกนได้ไหมเช่นเออมันเป็นเบอร์เดี๋ยวนี้มันจะมีสามารถสแกนว่าเป็นเบอร์มิจฉาชีพหรือเปล่า
โปรแกรม WhoCall อะไรเหล่านี้ที่
อ่าอันนี้ก็จะเป็นประเด็นข้อที่หกว่า
สามารถที่จะตรวจสอบเบอร์ใส่เบอร์เข้าไปแล้วมันก็จะเช็คให้ได้ว่าเบอร์ มันเหมือนเป็นการขึ้นข้อมูลเอาไว้ว่าเบอร์เหล่านี้เป็นเบอร์อาจจะเป็นมิจฉาชีพหรือว่าเป็นเบอร์ของบุคคลปกติ
มิจฉาชีพ
นะคะ
ขั้นตอนนี้เป็นกระบวนการของการเช็คตรวจสอบนะคะเพื่อให้มั่นใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ยเป็นมิจฉาชีพหรือว่าเป็นอะไรนะคะแต่ในอีกมุมมองประเด็นหนึ่งก็คือในด้านของผู้ปกครองบ้างสมมติในกรณีที่เรา โดนลักษณะแบบเรียกค่าไถ่กรณีผู้ปกครองหรือว่าบุคคลอื่นๆที่บุตรหลานโดนกรณีแบบนี้เนี่ยเขาจะมีวิธีการอย่างไรคือโดยหลักๆเนี่ยพอเราสังเกตว่ามันมีลักษณะแบบนี้ให้เราทำอย่างไรได้บ้างคะ
คือเอาจริงๆว่ารูปแบบของการหลอกลวงนะปัจจุบันนี้มันมีหลากหลายมากนะคะมันมันแทบจะแบบเหมือนพัฒนาการ ขึ้นทุกๆวันนะคะซึ่งหลีกเลี่ยงได้ยากเราในฐานะที่เป็นผู้ปกครองอย่างแรกคือตั้งสติก่อนนะคะแล้วก็อาจจะปรึกษากับ บุคคลที่เราไว้ใจได้หรือบุคคลที่สามารถที่เราคิดว่าน่าจะช่วยเหลือเราได้เล่ากรณีศึกษาเหล่านี้เล่าเหตุการณ์เหล่านี้ให้เขาฟังก่อนนะคะแล้วดูว่าเราจะมาเขาเรียกอะไรมาวางแผนกันต่อว่าเราจะแก้ปัญหากับเหตุการณ์เหล่านี้อย่างไร
ว่าเป็นมิจฉาชีพหรือว่าเป็นการเรียกค่าไถ่จริงๆเพื่อเราจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยช่วยเหลือเราได้ตรงจุด
นะคะ ใช่ อ่า ใช่แล้วก็ทันเวลาด้วย
ค่ะโอ้อันนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากเพราะว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นทุกวันค่ะอาจารย์และเป็นอยู่เรื่อยๆเพราะฉะนั้นเราจะต้องมีวิธีการป้องกันแล้วก็แนวปฏิบัติในการใช้ชีวิตอย่างทุกวันนี้นะคะให้ได้ปลอดภัยแล้วก็รู้จักวิธีการที่ถูกต้องด้วยนะคะสำหรับ อี พี นี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะเราไปติดตามในเนื้อหาถัดไปค่ะ